ภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าครับน้องอองดินเนี่ย
โอ้โห อันนี้ก็เบคแฮมอันนั้นก็อองดิน
โอ้
โอ้โห
อองดินนะเอาให้พี่เขาเอาให้พี่เขาจับฉลากให้พี่อ๋อ เอาให้ครับไม่ใช่โยนให้โอ้โหได้หมอนไปกอดหมอนบักค่ำ เยอะมากเลยครับลูกคุณสุระ ลูกคุณสุระ อ้าวน้องอองดินจับอันหนึ่ง อันเดียวลูก หนูอยากได้อะไรครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว <laughs> อ้าวเปิดดูเลยลูก สื่อกันได้สื่อกันได้ น้องอองดินได้ ใบตองใบตองอยู่ไหนคะ โอ้โหลูกแม่นิดลูกแม่นิด คนนี้เล่นกีตาร์สุดยอดเลยนะ3 คอร์ด อ้าวของหนูอยู่ไหนใบตองอันไหนคะ น้องการ์ตูนพี่ใบตองโอ้โหได้แล้วค่ะ
เอ้ามันหลานใครเนี่ยฮะ มันหลานใครเยอะแยะเนี่ยเอาออกไปก่อนก็ได้
อ้าวให้พี่ให้น้องอองดิน น้องใบบัวได้แล้วจะเอาอะไรอีกลูก
ขอบคุณครับ
โอ
ตบมือหน่อยคร้ับ
ยอองดินนี่ลูกใครเนี่ย
โอ้โห
ลูกใครคะ หลานย่าต๋อม บ้านเป็นย่าแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ้าวพี่ใบตองจับต่อ เลือกอะไรลูก อยากได้อะไรหนู อะไรก็ได้ <laughs> สปส
ของน้องภูผาครับ
ภูผาครับโอ้โห
ใครภูผาโอ้โห
ดูสงบเรียบร้อย จริงเลยลูก
สุดหล่อสุดหล่อ
ไหนครับหันหน้าไปทางนู้นหน่อยครับลูก หล่อจริงๆสีฟ้าลูกแม่ป๊อกโอ้เหยียบตีนพ่อลูก
สีอะไรดี สงสัยนัดกันมาพวกนี้ นะ
โอ้
โอ้ย
อ้าวของพี่ภูผาอุ้ยของใหญ่เลยขอบคุณนะครับโอ้พี่ใบตองได้ของใหญ่
ตบมือหน่อยครับ ต่อไป
จับเลยลูก
น้องภูผาจับต่อครับ
น้องภูผาลูกแม่ป๊อก
จะได้ของใครเอ
เอาอันเดียว่ลูกอย่าโลภมาก
ย
ให้ลูกเขาอ่านก็ได้ อ่านออกไหม อ่านออกไหม อ่านออก
อยากได้อะไรในใจ ไม่รู้ เอา
อยากได้ใบเตยไหมลูก อ้าว
โอ้โห แรงมากนะ
โอ้มันความคิดเดียวกับเด่นเลย
ของขวัญอันนี้เป็นของเจ้าที่เลยนะเนี่ย
เอ้า
ของคุณเต่าครับพ่อเต่าพ่อเต่า
พ่อเต่า
พ่อเต่าอยู่ไหน
พ่อเต่าอ๋อได้ข่าวว่าทำชาปนกิจไปเมื่อวานนี้นะครับยังไงก็อุทิศส่วนกุศล
<laughs>
อ๋อเหรอฮะ ต้องบวชให้ด้วยสิบวชให้ไหม เจ้าภาพนะครับที่นี่คือเจ้าของสถานที่ยังไงก็ตบมือให้พี่เต่าด้วยนะครับเจ้าของสถานที่
ครับครับนี่คือเจ้าของสถานที่นะครับวันนี้ที่เรามาได้มานั่งดื่มกินกัน
ครับ ครับทุกอย่างฟรีหมดเพราะว่าค่าไฟเราจ่ายแล้ว
ที่นี่ครับ ครับผม
อ้าว
อย่าดังอย่าดัง
ผ้าห่มผ้าห่ม อันนี้ไหมลูก
การไฟฟ้ามาเอง
เห็นไหมพ่อเรียกลูกลูกบอกเออ เราควร
ตบมือหน่อยครับ
เรียกลูกไปดิ ย้ำ น้องสาวคนเล็กโอ
พ่อเต่าจับ
้ดีใจมากครับน้อง ทำ เป็นเด็กเลย อยาก
เอายังเอายัง
นี่เขาอุตส่าห์ขี่รถมาจากสุรินทร์นะครับ สุรินทร์มาเพื่อ ซาว
สาว
อันเดียวครับอันเดียว
ได้อะไรนะครับเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เกิดมาพี่เต่ารูปหล่อมากนะครับ
โอ้โห
แต่เขา เยี่ยมหันหน้าไปทางนู้นครับ หยิบของตัวเองฮะ หยิบของตัวเอง
ได้ของใครเอ่ยครับ
โอ้โห
ได้ของน้องฟ้าใสครั
ฟ้าใส
บ
อยู่ไหนเอ่ย
เอาไปเยี่ยว เอางี้ก่อน
ฟ้า
เอางี้ก่อนไหนๆก็พ่อเต่าก็มาแล้ว ขั้นเวลา หนึ่งเพลง อะไรนะ ฟ้าใสเตรียมตัวนะ เอาพ่อเต่าร้องเพลงอะไร
อ๋อจบไปแล้วนะครับอย่างสวยงาม
ไม่ ถ้าไม่ให้มันร้องเดี๋ยวมันจะไล่
ความจริงอยากจะเอาคู่ทุกข์คู่ยากขึ้นมาด้วยนะครับเขาพร้อมหรือเปล่า
เพลงอะไรต่อ
คู่กัดก้อนเกลือกิน <laughs> เหรอยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวรอน้องให้น้องฟ้าใสนี่ได้ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน แต่จริงๆจะเล่า ช่วงจังหวะที่รอนี่เรา แนะนำเพื่อนก่อน อุ้ยลุกขึ้นหน่อยดี